วันแรกของการ holiday ในจังหวัด Durham นะคะเพื่อนๆ County Durham เรามาที่ Raby Castle เพราะไม่รู้ว่าฝนมันจะตกไหมก็เลยมาเที่ยวอะไรที่มันเป็นแบบ indoor ซะส่วนมากอะไรเงี้ย ก็จะพาไปดูข้างในปราสาทกันนะคะเพื่อนๆ Raby Castle นะคะเพื่อนๆ เจ้าของคนปัจจุบันคือ ลอร์ดเบอร์บาร์นาร์ด ชื่อเขามาต้นตระกูลเขา เป็นต้นตระกูลชื่อเวนเนาะนามสกุลเวน Vane อะค่ะ ด้วยเหตุนี้เราเลยต้องซื้อตั๋ว <laughs> เข้าไปชม <laughs> คนที่สร้างปราสาทนี้คนแรกเลยก็คือ ชื่อซีซิลเนวิลเนาะ แล้วปราสาทนี้มีความพิเศษตรงที่มันเป็นปราสาทที่สร้างแบบ phase เดียวอะค่ะ ก็คือสร้างทีเดียวเสร็จ เพราะปราสาทส่วนมากในอังกฤษจะสร้างต่อเติมไปเรื่อยๆเนาะ แล้วมีความสวยงามมากเพื่อนๆ มีฝูง กวางด้วยเพื่อนๆ คือถ้าจะซื้อตั๋วไปดูกวางก็ต้องซื้ออีกต่างหาก โชคดีมากที่ กวางมันพากันมากินหญ้าแถวด้านหน้าปราสาทโอก็เลยได้ถ่ายรูปกวางค่ะเพื่อนๆ ปราสาทนี้เนาะแรกเริ่มแต่ก่อนเนี้ย มันจะสร้างโดยมีน้ำล้อมรอบปราสาท เนวิลเนี่ยเป็นตระกูลที่แบบรวยมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่ทางเหนือของอังกฤษค่ะเพื่อนๆ สมัยก่อนอังกฤษน่ะ มันยังไม่รวมกันเป็นยูไนเต็ดเหมือนปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้มันรวมสกอตแลนด์ รวมเวลส์รวม ไอร์แลนด์เหนือเนาะ แล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็น United Kingdom คือมันรวมหลาย ๆ ประเทศ เมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะเป็นแต่ละประเทศอ่ะมันแตกแยกย่อยแล้วมันจะมีคนที่ยิ่งใหญ่และปกครองตามภูมิภาคต่างๆ แล้วยังไม่ได้รวมกันนะคะ สมัยก่อนมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่มีสงครามเนาะที่เราทราบกันดี มันถึงได้รวมกันเป็น United Kingdom ได้ ตอนนั้นน่ะ เนวิลคนนี้ที่รวยมากๆทางเหนือน่ะ เขาไปเข้าข้างกับสกอตแลนด์ แล้วก็ทำสงครามรบกันกับอังกฤษแล้วก็แพ้ เขาก็เลยอพยพหนีไปอยู่ฮอลแลนด์ แล้วก็ไปตายที่ฮอลแลนด์ แล้วก็ปราสาทอันนี้ก็เลยถูกยึดและครอบครองโดย The Crown คนอังกฤษเขาเรียกว่า The Crown ก็คือใครที่มีมงกุฎอยู่บนหัวก็คือคนนั้นแหละคือครอบครองทุกอย่าง เหมือนบ้านโอที่โออยู่ค่ะเพื่อนๆ ตอนที่โอซื้อเนาะ มันเป็น freehold คำว่า freehold ก็คือ เราเป็นเจ้าของแบบ ถือฟรีไปได้เลย เป็นเจ้าของเป็นคนเดียวไปตลอด ไม่ใช่ lease ถ้า lease เราต้องจ่ายค่าเช่าทุก 30 ปี ทุก100 ปีอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็น freehold คือเราไม่ต้องมาจ่ายค่าเช่าอีก เราจ่าย รวดเดียวจบปุ๊บเราก็ได้เป็นเจ้าของ ทนายคนที่ทำโอนให้โอเขาบอกเขาก็ยังย้ำกับโอนะว่า ที่ดินถึงแม้ว่าจะเป็น freehold ก็จริง แต่คนที่เป็นเจ้าของจริง ๆ ก็คือ The Crown นะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็remind เราอะเนาะ ก็เหมือนที่ดินในประเทศไทยแหละเพื่อนๆ ก็belong โดย The Crown หมดแหละ ก็คือเป็นของกษัตริย์ เป็นของคนที่ใส่มงกุฎค่ะเพื่อนๆ ที่ปราสาทนี้เหมือนกัน พอเนวิล แพ้สงครามไปเข้าข้าง คนผิดเนาะ <laughs> เข้าข้างฝั่งผิดฝั่งแพ้เขาก็เลยต้องจรลีแล้วก็หนีไปไม่งั้นก็จะถูกฆ่าเนาะเขาก็หนีไปอยู่ฮอลแลนด์ปราสาทนี้ก็เลยถูกยึดโดยกษัตริย์ตอนนั้นก็คือเป็นเออหมายเลข3มั้งถ้าโอจำไม่ผิดนะ โอ้ไม่ค่อยแม่นเพื่อนๆนี่ไม่ใช่รายการสารคดีดังนั้นไม่แม่นถ้าเพื่อนๆอยากรู้เอาไปอ่านเอาเองเด้อ <laughs> พอกษัตริย์เออ หมายเลข3เป็นเจ้าของ Raby Castle ปุ๊บ ก็ถูกขายให้ก็ถูก คนที่ทำงานในรัฐสภาตอนนั้นน่ะ ก็คือเวนตระกูลเวนนี่แหละเขาก็ซื้อขอซื้อตอนนั้นราคา 18,000 ปอนด์เองเพื่อนๆเขาก็ซื้อแล้วก็ เขาก็ ความที่เขาเป็นลอร์ดบาร์นาร์ดอยู่แล้วแล้วเขาก็มี Barnard Castle อยู่แล้ว แต่เขาอะชอบ Raby Castle นี่มากพอเขาได้เป็นเจ้าของ Raby Castle แล้วเนี่ย เขาก็อยากจะชื่อลอร์ดลาบี้เพื่อนๆแต่ปรากฏว่าชื่อลอร์ดลาบี้มีคนเอาไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยได้ชื่อเป็นลอร์ดบาร์นาร์ด เขาก็มี castle อยู่ตรง หมู่บ้านที่โอเช่าบ้านอยู่เนาะ Barnard Castle เขาก็ปล่อย Barnard Castle นั้นเลยนะคะเพื่อนๆไม่ปรับปรุงซ่อมแซมไม่ดูแลอะไรเลยดีแถมยังเอาก้อนหินที่สร้างปราสาทจาก Barnard Castle อะ มาปรับปรุงซ่อมแซมไอ้ปราสาทลาบี้นี้แล้วเขาก็ อยู่ที่ปราสาทลาบี้นี้ค่ะเพื่อนๆ ปัจจุบันนี้มันก็ตกทอดมาในตระกูลเวนของเขาอะค่ะ ตระกูลเวนตอนเราเข้าไปในนั้นก็ฟังก็งงมากเลยนะ ใครว่าเวนใครว่าบานาร์ดลอร์ดบานาร์ดใครอะไรอย่างเงี้ยก็งงตอนนี้ก็เข้าใจแล้วว่าคนที่สร้างอ่ะคือตระกูลเนวิลสร้างแล้วก็อยู่มาประมาณ400ปีแล้วก็มาเสียปราสาทนี้ให้กับกษัตริย์ของอังกฤษ ที่3เพราะว่า มันมีช่วงรบกันตอนนั้นเนวิลไปเข้ากับสกอตแลนด์เนาะแล้วแพ้อะไรเงี้ยสกอตแลนด์ก็ตกเป็นของอังกฤษอะไรเงี้ยเนวิลก็เลยต้องหนีไปอยู่ฮอลแลนด์แล้วปราสาทนี้ก็เลยแบบถูกขายแล้วคนที่ซื้อก็คือคนที่เป็นพวกลอร์ดพวกข้าราชการชั้นสูงที่อยู่ในวังนั่นแหละก็ซื้อแล้วเขาก็ เป็นลอร์ดผู้ยิ่งใหญ่ใน เคาน์ตี้ Durham นะเพื่อนๆปัจจุบันนี้เขาก็ไอชื่อลอร์ดบาร์นาร์ดก็ตกทอดมาถึงลูกเขารุ่นลูกเขาตระกูลเวนนะคะ คือเหมือนว่าตระกูลเขาอ่ะเป็นตระกูลคนรวย ที่นามสกุลเวนแล้วเขาก็ไปทำงาน อยู่ในวังแล้วก็ได้ title เป็นลอร์ดชื่อลอร์ด เขาตอนนั้นนะเขาก็อยากได้ชื่อลอร์ดลาบี้แต่ว่าลอร์ดลาบี้มันถูกใช้ไปแล้วเขาก็เลยได้ชื่อลอร์ดบาร์นาร์ด มาพอได้ยินอย่างนี้ก็งงไปใหญ่เพราะก็เห็น Barnard Castle เนาะก็เลยถามอ้าวแล้ว Barnard Castle ใครเป็นเจ้าของเขาก็บอกก็ตระกูลเวนนี่แหละแต่ว่าตระกูลนี้เขาตัดสินใจ เขาไม่สามารถที่จะ run สองที่ได้เนาะมันใช้เงินเยอะเขาก็เลยตัดสินใจปล่อย Barnard Castle แล้วก็เอาเงินเอาทรัพยากรทุกอย่างมาบำรุง Raby Castle โอ้ก็คิดเนาะโอ้ทำไมไม่ ทำไมต้องเลือกเนาะน่าเสียดายอะไรเงี้ยทำไมไม่ขายอีกอันนึงให้อีกคนนึงไป มันก็ยังมีชื่อ Barnard Castle มันก็ยังดูสวยอะไรเงี้ยแต่ก็เอานะแล้วแต่เขาเรื่องของคนรวย เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็จะเอาบรรยากาศมาให้ดูเนาะส่วนด้านในก็ตกแต่งแบบ สวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆเคยฟังช่องพอดคาสต์ของฟาโรสเนาะมันจะมี episode หนึ่งคุยเรื่องว่าราชวังแวร์ซายเนาะก็จะเล่าให้เห็นเลยว่าสมัยก่อนในยุคสมัยก่อน มันก็จะมีคนหัวเมืองใหญ่ ๆ ที่คนรวยแล้วก็ปกครอง มีไพร่พลมีที่ดินอะไรต่างๆเงี้ยเนาะแล้วก็การที่มันจะลุกฮือหรือรวมหัวกัน แล้วก็มาต่อสู้กับกษัตริย์มันก็เป็นไปได้ง่ายเนาะ พระราชวังแวร์ซายนะกษัตริย์เขาก็เลยตกแต่งพระราชวังแวร์ซายให้สวยงาม แล้วก็เอาคนพวกเนี้ย ให้มันมาอยู่ให้มันมากินมา เล่นมา entertain อะไรทุกอย่างในราชวังแวร์ซายเป็นสังคมเหมือนในหนังเรื่อง บิจิทัลเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้ดูเนาะ แล้วก็ทิ้งเขาก็ทิ้งบ้านทิ้งหัวเมืองต่างๆ แล้วก็มาอยู่ในพระราชวังแวร์ซายแล้วก็ กษัตริย์อะไรนะหลุยที่14เนี่ยก็ ปรนเปรอนะเพื่อนๆจนคนพวกนี้ ก็ลืมที่จะแบบรวมหัวกันเพื่อที่จะแย่งชิงอำนาจอะไรเงี้ย แล้ว ไอ้ความสวยงามของพระราชวังแวร์ซายธรรมเนียมในการกินดินเนอร์กินอาหาร การแต่งตัว มันกลายเป็น trendsetter ทำให้คนสมัยนั้นก็เลยตกแต่งภายในราชวังสวยงามเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปที่โอพาไปดู ที่ Bamburgh Castle จะเห็นว่า สมัยก่อนนะกษัตริย์นะอยู่แบบเรียบๆเลย คือมีแค่เตียงตั่งไม่ได้แกะสลักอะไรสวยงาม ไม่ได้ประดับด้วยทอง ไม่ได้มีวอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ย คือก่อนเลยดิบๆเลยเพื่อนๆโผว่าด้วยวัฒนธรรมยุโรปมันเป็น trendsetter มันโชว์ความร่ำรวยยิ่งใหญ่กันนะคะทำให้ปราสาทของอังกฤษเนี้ยมันก็คือรับอิทธิพลมาก็เลยตกแต่งสวยงาม มีการแกะสลักอะไรที่สวยงาม แล้วก็ใช้วัสดุอะไรแพงๆ ใช้พวก pottery อะไรที่มาจากทางเอเชียอะไรเงี้ย แสดงความร่ำรวยอะไรเงี้ย แล้วก็ห้องหนังสือก็จะมีหนังสือเล่มหนาๆ เพราะว่าคนสมัยก่อนอ่ะ คนรวยเท่านั้นนะเพื่อนๆถึงจะได้มีหนังสืออ่านเพราะมันแพง แล้วมันเพิ่งมามีหนังสือถูกๆสำหรับคนจนๆได้อ่านเป็นพ็อกเก็ตบุ๊ก ปี 1960 อันนี้โอก็ฟังมาจากช่องคำผกาก็คือช่องพี่แขกอะคุยกับคุณผู้หญิงที่ชื่อเฟย์คุยเรื่องนวนิยายชูรักอะไรเนี่ยแหละเพื่อนๆของอังกฤษนี่โอเพิ่งฟังมาล่าสุดมันก็เลยทำให้เชื่อมโยงปะติดปะต่อ ความฮารุฮาราของคนสมัยก่อน แล้วการใช้เงินการอวดรวยของกันอะไรเงี้ยเพื่อนๆนี่มันเป็นช่วงสงครามสงบเนาะไม่มีสงครามก็เริ่ม ก็ใช้วิธีการแบบ ทำให้มันเกิดสังคมอะไรเงี้ยใครที่แบบแต่งตัวสวยแล้วก็กษัตริย์คุยด้วยอะไรเงี้ยก็ได้หน้าได้ตาเหมือนในหนังบริจิตันเลยเพื่อนๆอ่ะโอให้ดูความสวยงามกันต่อนะคะ นี่เป็นทางให้รถม้าเข้ามานะคะ รถม้าก็จะเข้ามาทางประตูนี้ เสร็จแล้วปุ๊บรถม้าก็มาจอดตรงนี้ แล้วคนก็ลง แล้วก็เดินขึ้นบันไดตรงนี้ เข้าไปในปราสาทค่ะ บันไดไม้แบบแกะสลักสวยงามมากเลย ดูน้อง
The back staircase. The main staircase is down there.
อันนี้เป็น back staircase ห้องของแม่บ้านค่ะ ก็จะอยู่แบบนี้เนาะ ห้องของคนรับใช้
Does actually go right back to the end. But in our ancestors' days, because
นี่นะคะ พอรถม้ามาถึง เขาก็จะขึ้นจากบันไดตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาอุ้ยอันนั้นนะทำให้โอตกใจนิดนึงนะ ขึ้นมาที่ฮอนี้ เป็นฮอที่เอาไว้ entertain นี่คือ canteen ห้องทานข้าวของคนที่ทำงานอยู่ในปราสาทเนาะ พวก maid พวก butler ก็จะมานั่งกินข้าวที่นี่ตอนเที่ยงครึ่ง ใครมาสายถูกปรับเงิน How much do they fine if you late?
Sixpence.
Sixpence in the old day, which is a lot.
Yes.
กลับมาทานข้าวกันที่บ้าน ทำเอง อร่อยไหม
A new style of breakfast.
<laughs>
Style.
แล้วอยู่ที่นี่ครัวนะเพื่อนๆ หม้อไอกระทะเขานะ ให้ดูสภาพกระทะ เป็นแบบนี้หมดเลย ทุกอันเนี่ยที่อยู่ในนั้นอะเป็นหมดเลยทุกอัน เราก็เลยต้องทำด้วยหม้อสแตนเลส ปรากฏว่าก็รอยไหม้ งานเข้าอีก คราวนี้ต้องล้างหม้อให้มันสะอาดอีก โอ้นู่นสองตัวนู้นก็สำรวจบ้าน ต่อไปเรื่อยๆ กินข้าวเสร็จก็มาต่อกันที่ร้านขายของเก่าในเมือง ชุดนี้28 ปอนด์ที่มันสะดุดตาโอมันสะดุดอันนี้ ส้ม 18 ปอนด์ มีของกระจุกกระจิก เยอะ กาน้ำอันนี้ก็นั่นเนาะแต่ปกติเวลาเรากินชาเราไม่ใส่กาน้ำไง ถ้วยจานก็มี มาสะดุดตาอันนี้ สวยเอาไปวาง หลังเตาอบเอ้ยไม่ใช่หลังเตาผิงไฟ อันนี้ก็น่ารัก
Where are we going to put
โอส่งฮิวนั่งร้านกาแฟแล้วโอก็มาเดินต่อในเมือง ใน high street ในเมืองค่ะ ใกล้ๆที่เราพักเนาะ ปราสาท โบ เดินมาดูกันนิดนึง นี่เพื่อนๆปราสาทสมัยโบราณ ความหนา ของกำแพง หนาไหม หนามาก ค่ะ นี่แหละ เหลือซากให้เราดูเท่านี้แหละเพื่อนๆ นี่คือวิว รอบๆปราสาท นั่นคอตเทจที่โอพักนะคะ พักข้างๆกับสุสานเลย <laughs> ข้างๆกับโบสถ์ วันนี้มีงานศพด้วยเพื่อนๆ มีพิธีฝังศพ Hello young man. Hey, you alright? Hello.
So sheep boo boo.
ปูปู ไปละ Come on. Poo poo. Hello. Hello. Hello, Poo Poo. Hey. ไปดีกว่า ว้าว ดูบ้านนี้สิเพื่อนๆ หลังใหญ่มาก Fancy House ดินเนอร์ง่ายๆนะคะ ก็เป็นสเต็กเนื้อ อันนี้เอามาจากบ้าน อยู่ที่นี่อย่างที่บอกไปเมื่อเช้ากระทะไหม้หมดเลย ก็เลยไปถอยกระทะ grill มาใหม่ กินง่ายๆ กินแบบพริกไทยเกลือแค่เนี้ย เฟรนช์ฟรายก็ไม่มีผักก็ไม่มี กินแต่เนื้อนี่แหละ เนื้อย่าง หิวลูกเอ็ดดี้
This is my floor.
Where's Eddie?
Sitting on the. If you look at House Hunters, you'll see where he is.
Eddie on the dog crest.
Pet crate.
Pet crest.
Is that where he is?
Yes.
Oh, he was in the back.
No, he sleep on the cat crest. Pet crest.
Before you start.
ทริปวันที่2วันนี้เราไป Durham อยู่ในบัส <laughs> City Bus and Ride Durham Cathedral.